ตอนนี้เรามาซื้อไก่ครับพี่น้อง
มากูได้ยุ่งการการมึงจะเข้าไปเด้อเนี่ยมึง
แล้วปาน
การ มันแรงเรื่องการการ เล่นสายหน่อย
ไมกี้อะ แล้วปานเอาโยมา จะได้กินไก่บ่ล่ะเนี่ย เฒ่าแก่มาแล้วครับ ตอนนี้หมากระหลายครับ อยากได้ไก่ครับ ซื้อจักหน่อยจังเลย ไมกี้อะแล้วมัน ไมกี้ ไปแล้วครับ ไปดูไก่กันนะครับ มากัน เอามาซื้อไก่ที่เขาเจ้าบ่เอาแล้วนะครับ ไก่ที่เขาเจ้าโละครับพี่น้อง นี่ว่าเขาเจ้าจับให้เรา จั่งใด ตอนนี้ก็ถึงอาจารย์คุยแล้วครับ ไป เราต้องเดินเข้าไปนะครับ อากาศก็เย็นครับพี่น้อง เบิ่งฟาร์มไก่เขาเจ้า ขี้ไก่เต็มอาญะ ไปไปไป
มียี่สิบบ่
ไม่มี ไม่เอาแต่ได้เอาตังมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอยู่
มันมีเหรียญดี
สิบห้าบาท มีแต่แบงค์ร้อย
บ่มี
เราบ่มีทอนติ
บ่ มียี่สิบอยู่
ให้เราลดให้บ่ได้ติ
บ่พอเว้ย
ไป
มีหมาบ่ล่ะเนี่ย
บ่มีดอก
กัดคอผูกคอโอ้ยบักหนูชิวนี่ นี่ ตัวห้อง
เบิ่งไก่แดงครับ ไก่เขาเจ้าโละครับพี่น้อง เบิ่งฟาร์มไก่นี่ นี่เรามาซื้อไก่พันธุ์จั่งซี้แล้วไปกินนี่ อืม แกจับไก่ให้เราแล้วนู่น มาจับไก่ให้เราแล้ว ไปไปเอา
ลูกมันหรือพ่อมัน
ตัวพ่อมันน่ะ
นี่ ตัวนี้อ้วนดี ตัวนี้
สามร้อยดิ
ห้าตัวสามร้อย
ตอนนี้ปล่อยเข้าป่ารถเลย